มุสตาฟาขับรถไปส่งหมอชารีฟ และออกไปหาซื้ออาหารมาไว้ให้อสิทธิ์ แต่เขาไม่ยอมแตะต้องมันเลย เขาบอกว่าอยากให้ผมหอมตื่นขึ้นมาก่อนถึงจะยอมกิน ตอนนั้นคุณโชคและทีน่าก็มาถึงที่ห้องพักฟื้น พวกเขาไถ่ถามถึงอาการของผมหอม ซึ่งพอมาเห็นอาการของอสิทธิ์แล้วก็ได้แต่มองหน้ากัน ตอนนั้นทีน่าขยับเข้าไปใกล้คุณโชคแล้วกระซิบกับสามีของเธอ ด้วยความห่วงใยอสิทธิ์ที่เห็นเขาเป็นแบบนี้ ชีคท่านคงกังวลใจมากเลย ดูสิ ทีน่าพูดได้เพียงเท่านั้น คุณโชคก็หันมายกมือขึ้นปิดปากภรรยา เงียบไปเลย ท่านสั่งไว้ว่ายังไง เดี๋ยวก็โดนกันหมดหรอก นี่ชีคอาสิทธิ์นะ ท่านไม่ได้ใจดีเหมือนท่านซาอิฟ ญาติผู้น้องของท่าน คุณโชคทำเสียงจุจุห้ามภรรยา อสิทธิ์ซึ่งนั่งมองร่างเล็กๆซึ่งหลับไหลอยู่บนเตียงด้วยความห่วงใย ก็มีอันละสายตาจากร่างบาง แล้วหันมาทางสองสามีภรรยา แล้วจึงพูดกับคุณโชค บางทีอาจจะไม่มีเรื่องแบบนี้ ถ้าเป็นซาอิฟ เพราะเขาใจดีอย่างที่นายพูดนั่นแหละ โชค คราวนี้คุณโชค ทีน่าและมุสตาฟา ก็มองหน้ากันด้วยความสลดหดหู่ใจ แต่ท่านชีคซาอิฟก็คงไม่มาชอบสาวๆ เพราะท่านมีชีคาอารยาแล้ว ทีน่าพูดออกมาแล้วยกมือขึ้นปิดปากตัวเอง คุณโชคหันไปยกมือเขกศีรษะภรรยาเบาๆ อสิทธิ์ฟังแล้วก็ถอนใจออกมา แต่ไม่ได้ว่าอะไร ตอนนั้นเขาหันกลับไปที่ร่างเล็กบนเตียงคนไข้ เขาก็ร้องออกมาเมื่อเห็นเด็กสาว ลืมตามองเขาอยู่ เธอยิ้มและถามเขา ชีคอาสิทธิ์ที่ไหนเหรอคะ แถวนี้มีชีคด้วยหรอ ผมหอมถามออกมาคล้ายรู้สึกขบขัน เธอเองก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าตัวเองตื่นดีหรือยัง แต่เธอก็ได้ยินสิ่งที่พวกเขาพูดคุยกัน สาวน้อยของฉัน อสิทธิ์ลุกขึ้นยืนแล้วก้มลงจูบที่หน้าผากของเธอ ผมหอมยิ้มเขินและมองไปรอบๆ ก็เห็นทุกคนยิ้มต้อนรับเธอ ทีน่าถึงกับน้ำตาคลอที่ได้เห็นอสิทธิ์แสดงความห่วงใยเด็กสาวเช่นนั้น เป็นยังไงบ้างคะ คุณหอม ทีน่าขยับเข้าไปยืนชิดเตียงอีกด้าน แล้ววางมือลงที่แขนเล็กๆของเด็กสาวอย่างแผ่วเบา หอมรู้สึกยังไงบ้าง เจ็บตรงไหนไหม อสิทธิ์ถามร้อนรน ผมหอมส่ายหน้าช้าๆ แล้วพูดกับทุกคน จะเจ็บได้ยังไงคะ หมอให้ยาแก้ปวดทางสายน้ำเกลือ แต่ว่า เธอยังพูดไม่จบ อสิทธิ์ก็ถามเร่งเร้า แต่อะไร หนูหิวค่ะ หมอให้หนูทานข้าวได้หรือเปล่า ทุกคนหัวเราะออกมาพร้อมกัน อสิทธิ์หันไปทางมุสตาฟา และพูดบางอย่างกับเขา มุสตาฟาพยักหน้าแล้วเดินออกจากห้องไป ไม่นานนัก นางพยาบาลก็เข้ามาพร้อมกับแพทย์ประจำชั้นนั้น แพทย์หญิงซึ่งขึ้นมาตรวจในช่วงหัวค่ำก่อนกลับบ้าน เข้ามาตรวจร่างกายและดูชาร์ตเคสของเด็กสาว ก็หันมาทางอาสิทธิ์ คนไข้ฟื้นเร็วแบบนี้ ไข้ก็ลดลงแทบไม่มีไข้แล้ว ทานอาหารอ่อนๆได้ค่ะ หมอจะปรับยาในน้ำเกลือให้นะคะ คำพูดของหมอเจ้าของเคส ช่วยให้อสิทธิ์รู้สึกใจชื้นขึ้นมาก เขากล่าวขอบคุณหมอและพยาบาล แล้วจึงหันมาจับมือเรียวเอาไว้ ชายหนุ่มใช้ฝ่ามือข้างหนึ่งประคองแก้มอิ่มร้อนรุมๆไว้ แล้วก้มลงพูดกับเธอเบาๆ พอได้ยินกันเพียงสองคน ฉันไม่ปล่อยให้ของของฉันเป็นอะไรไปหรอก เขาพูดจบก็ประทับจูบที่ริมฝีปากซีดเซียวและแก้มอิ่มอุ่นจัดต่อหน้าทุกๆคน